อันนี้เราจะมาลงรายละเอียดกันนะคะ ในเรื่องของปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับการวางแผนการทำไม้เนาะคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยอาจารย์บอกคร่าวๆแล้วว่ามีปัจจัยอะไรบ้างนะคะ นอกจากในเรื่องของตัวเงินนะเรื่องของวัตถุประสงค์นะคะ เรื่องของจำนวนวันในการทำงาน นี่ก็ไปดูปัจจัยแรกเลยที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวกำหนดหลักเลยว่า ระบบการทำไม้เราเนี่ยจะเป็นระบบแบบไหนนะคะ ก็คือตัวสภาพภูมิประเทศนั่นเอง โดยเฉพาะความลาดชันนะคะ ยิ่งความลาดชันสูงนะ ตัวเลือกของระบบการทำไม้เราก็จะลดน้อยลงนะคะ ตัวถัดมานะ ground profile นะคะ อันนี้ก็คือลักษณะของภูมิประเทศที่เช่นราบเรียบขรุขระตะปุ่มตะป่ำมีก้อนหินในพื้นที่เนาะ อันนี้ก็จะส่งผลต่อการเลือกเครื่องจักรกลเช่นเดียวกันว่าจะใช้แบบล้อยาง หรือใช้แบบตีนตะขาบ หรือจะเอาคนเดินนะคะ อันดับถัดมาที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือเรื่องของที่ตั้งของแหล่งน้ำ แหล่งน้ำไม่ว่าจะเป็นบ่อน้ำลำธารนะคะ แม่น้ำหรืออื่นๆนะที่เป็นน้ำทั้งหมดเนี่ยเราจะต้องพยายามหลีกเลี่ยงไม่ให้การทำไม้ของเราเนี่ยไปผ่านจุดที่น้ำไหลผ่าน หรือไม่อยู่ใกล้จนเกินไปนะคะ เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ตะกอนเนี่ยที่มันจะเกิดขึ้นจากการทำไม้นะคะไหลลงสู่ลำน้ำนะ เพราะว่าอะไรเวลาที่เราตัดไม้ใช่ไหมพื้นที่เปิดโล่งพอพื้นที่เปิดโล่งฝนตกมาปุ๊บเป็นไงคะไม่มีอะไรมาดักน้ำฝนเลย มันก็ชะล้างหน้าดินลงมาหมดนะคะ แล้วก็สุดท้ายเป็นเรื่องของ roughness roughness คือความขรุขระในพื้นที่ แต่อาจารย์อยากจะเน้นว่าในตัวของภูมิประเทศเนี่ยหลักๆก็คือความลาดชันกับแหล่งน้ำนะที่จะเป็นตัวกำหนดว่าเราจะใช้ระบบการทำไม้ใดนะคะ นี่ถ้าเราดูกราฟตัวนี้นะ เราจะเห็นว่าแนวนอนนะคะ คือ slope เป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ มีตั้งแต่ 0% ถึง 100% 100% ก็คือเอียง 45 องศาเนาะ เราจะเห็นว่าถ้าเป็นพื้นที่ต่ำๆเนี่ยประมาณ 30-35% นะคะ slope ไม่เกินนะ ก็จะใช้เป็นระบบแบบ ground base ก็คืออะไรก็ได้ที่เป็นรถวิ่งบนถนนได้ วิ่งบนพื้นดินได้ ไม่ว่าจะเป็นแทรกเตอร์นะคะ skidder forwarder ตรงเนี้ยทำงานได้หมด แต่ถ้าเมื่อไหร่ slope เกิน 35% ขึ้นไปเนี่ย เครื่องจักรกลเหล่านี้มันจะทำงานไม่ได้แล้ว มันเกินขีดความสามารถของมันนะคะ เราก็ต้องหันไปใช้เป็นพวก cable logging แทนนะ หรือว่าใช้เฮลิคอปเตอร์บอลลูนนะคะ รางที่ใช้ในการขนส่งโดยอาศัยแรงโน้มถ่วงของโลก เราจะเห็นได้ว่าตัวเลือกของการทำไม้เนี่ยก็จะลดน้อยลงตาม slope ที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ ทีนี้ถ้าไปดูอีกกราฟหนึ่ง ก็จะคล้ายๆกันตัวตั้งต้นก็คือตัว slope อีกเช่นเคยนะคะ ความลาดชันนะ ทางฝั่งซ้ายมือจะเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการตัดไม้นะคะ ถ้า slope อยู่ที่ประมาณ 30 นะคะ ไม่เกิน 30 ต้นไม้โตอยู่ที่ 10 ถึง 40 เซนนะ ที่เป็น DBH เส้นผ่าศูนย์กลางนะคะ ก็ให้เลือกใช้รถ Harvester แต่ถ้ามันสูงขึ้นมานะคะ อยู่ที่ 30 ถึง 50% slope นะ แต่ต้นไม้โตเท่ากัน ก็ให้เลือกใช้รถแบบตีนตะขาบนะคะ ที่เป็น feller buncher แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันอยู่นอกเหนือบริเวณข้อจำกัดเหล่านี้เนี่ย ก็ให้ใช้เลื่อยโซ่ยนต์นะคะ ในทำนองเดียวกันถ้าเป็นเรื่องของการชักลากขนส่งนะคะ ถ้า slope ประมาณ0ถึง50 ไม้ไม่ใช่ไม้สิ ระยะทางชักลากนะคะ แกน y เนี่ยเป็นเส้นทางชักลาก ระยะทางไม่เกิน 400 เมตร ให้เลือกใช้ skidder นะคะ ถ้า slope ประมาณ 30 แต่ระยะทางชักลากไกลขึ้นนะ มีตั้งแต่ 0 เมตร จนถึง 1 กิโลเมตรเนี่ย ก็ให้ใช้ forwarder ได้นะคะ แต่ถ้ามากกว่านั้นก็ต้องเปลี่ยนมาใช้ cable logging หรือ helicopter เพราะนั้นตัว slope หรือความลาดชันเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดว่าเครื่องจักรกลอะไรใช้ได้ อะไรใช้ไม่ได้ในแต่ละพื้นที่นะคะ ต่อมาเป็นลักษณะของดินนะคะ ดินในพื้นที่เป็นยังไง เป็นดินเหนียว ดินร่วน ดินทรายเนาะ ถ้าดินทรายก็เป็นยังไงคะ ล้อมันก็จะ ฟีดนิดนึงเนาะ ล้อฟรีนะคะ ถ้าเป็นดินเหนียวช่วงหน้าแล้งเข้าพื้นที่ได้สบายเลย การรองรับน้ำหนักโอเค แต่ถ้าทำพื้นที่ดินเหนียวในหน้าฝนนะ <laughs> เป็นยังไง เข้าพื้นที่ไม่ได้ ดินเหนียวกลายเป็นดินโคลนนะคะ เหยียบย่ำก็ไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ เพราะนั้นอันนี้ก็มีผลต่อการเลือกใช้เครื่องจักรกลในพื้นที่ด้วยนะคะ ต่อมานะ เป็นเรื่องของ ต้นไม้นะคะ ชนิดต้นไม้ ความโต ความสูง ปริมาตร จำนวนต้นต่อพื้นที่มีผลต่อการเลือกใช้เครื่องจักรกลทั้งสิ้นเลยนะคะ ถ้าเราดูกราฟอันนี้นะคะ แนวนอนนะ คือขนาดต้นไม้นะคะ ในหน่วยของลูกบาศก์เมตรนะ อันนี้จะเป็นต้นเล็กนะคะ ค่อยๆขยายขนาดขึ้นจนกระทั่งเป็นต้นใหญ่นะคะ จะมีเส้นกราฟ2เส้น คือเส้นประสิทธิภาพการทำงานนะคะ productivity เนี่ย ถ้ายิ่งเราตัดไม้ใหญ่ productivity เราจะสูงขึ้นนะคะ หมายความว่าตัดต้นใหญ่1ต้นเนี่ย ต้นเดียวได้ 45 ลูกบาศก์เมตร สมมุตินะ สมมุติแต่ไม่ถึงหรอก 45 นะคะ ถ้าตัดต้นเล็กได้แค่เพียง 5 นะคะ ลูกบาศก์เมตร แต่ค่าใช้จ่ายนะ ค่าใช้จ่ายมันจะแปรผกผันนะคะ ยิ่งไม้โต ค่าใช้จ่ายจะต่ำนะคะ ถ้าตัดไม้เล็กๆ ค่าใช้จ่ายจะสูงนะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูว่าต้นไม้แบบนี้ใหญ่ขนาดนี้ควรจะใช้เครื่องจักรกลอะไรนะคะ เครื่องจักรกลบางประเภทก็มีข้อจำกัดยกตัวอย่างเช่นรถ Harvester เนี่ย จะตัดไม้ได้ที่ไม้โต 50 เซน ถ้าไม้ใหญ่กว่า 50 เซนเนี่ย Harvester ตัดไม่ได้ ก็ต้องไปหันไปใช้เลื่อยโซ่ยนต์แทนนะคะ ต่อมาสภาพภูมิอากาศนะหรือฤดูกาลก็มีผลนะคะ บ้านเราเนาะเป็นโซนเขตร้อนใช่ไหมร้อนจัดความชื้นสูงนะคะบางครั้งเนี่ยการทำงานของเราก็เป็นยังไง ใช้คนก็อาจจะยากนิดนึงเนาะคนก็มีขีดจำกัดนะคะถ้าใช้เครื่องจักรกลก็ต้องบำรุงดูแลรักษาดีหน่อยในต่างประเทศเขาจะนิยมทำไม้ฤดูหนาวเพราะว่าอะไรเพราะหิมะตกหิมะปกคลุมพื้นดินหมดนะคะดินก็แข็งน้ำใต้ดินแข็งเวลาไม้ล้มมาทับเนาะก็จะไม่ค่อยมีความเสียหายเท่าไหร่นะคะถ้าเปรียบเทียบกับหน้าฝนไม้ลงมาปุ๊บดินออกเหลวๆแฉะๆนิดนึงเป็นยังไงดินก็เกิด ผลกระทบนะคะกับหน้าดินหรือเกิดการบดอัดแน่นของดินนะคะเพราะนั้นฤดูกาลที่เราควรจะหลีกเลี่ยงนะก็คือฤดูฝนนะคะแต่เขาก็จะมีการวางแผนว่าถ้าเป็นฤดูฝน เขาก็จะยังคงต้องทำไม้อยู่เพราะมันเป็นธุรกิจ แหละเราจะทำไม้ยังไงเราก็เลือกทำไม้ในบริเวณแปลงที่ทำไม้ได้ง่ายถนนเข้าถึงอยู่ติดถนนสโลปไม่สูงชันมากนักนะคะก็เป็นแนวทางในการแก้ปัญหา บ้านเราเนี่ยถ้าหน้าแล้งปริมาณไม้ออกเยอะหน้าฝนเนี่ย การทำไม้จะน้อยเพราะว่าทำไม้ได้ยากเข้าพื้นที่ยากนะคะราคาไม้ในช่วงหน้าฝนเนี่ยก็จะสูงกว่าฤดูกาลอื่นเพราะว่าปริมาณไม้ที่เราออกมาเนี่ยมันมีน้อยกว่าฤดูกาลอื่นนะคะก็จะเกิดการแข่งขันทางการตลาดกัน นอกจากฝนแล้วเนาะต้องดูเรื่องของทิศทางลมด้วยนะคะ ต่อมาเป็นเรื่องของระบบวนวัฒน์นะคะถ้าย้อนกลับไปดูเรื่องของวิธีการทำไม้นะ ถ้าเป็นระบบ cut to length หรือไม้สั้นเนี่ยก็จะเหมาะกับการเลือกตัดแบบนี้เป็นแบบ thinning นะคะ selection thinning แต่ถ้าเมื่อไหร่เป็น clear cut เนี่ยเอาแบบตัดไม้ยาวไปเลย full TT length ได้หมดนะคะ ต่อมาในเชิงของธุรกิจนะยิ่งธุรกิจขนาดใหญ่มีเงินทุนสูงการเลือกใช้เครื่องจักรกลก็ได้เต็มที่เลยนะคะต่อมาอีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายก็คือเรื่องของตัวบทกฎหมายระเบียบที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นพรบป่าไม้พรบสวนป่าพรบเลื่อยโซ่ยนต์นะคะพรบสิ่งแวดล้อมขนส่งป่าสงวนบ้านเราพรบเยอะมากเนาะกฎหมายลูกก็เยอะมากเพราะนั้นการจะทำไม้เนี่ยก็ต้องทำให้ถูกต้องตามระเบียบกฎหมายด้วยนะคะจะมีเลื่อยโซ่ยนต์ต้องมีใบอนุญาตครอบครองจะนำไปใช้ต่างพื้นที่ต้องมีการขออนุญาตนะคะในต่างประเทศ เขาอาจจะไม่มีกฎหมายเยอะเท่าบ้านเราแต่เขาจะมีการกำหนดว่า พื้นที่ทำไม้สูงสุดถ้าคุณจะเคลียร์คัทนะคะได้ไม่เกิน2เฮกตาร์สำหรับไม้ที่เป็นไม้รอบตัดฟันยาวแต่ถ้าเป็นไม้รอบตัดฟันสั้นก็อาจจะอยู่ที่5เฮกตาร์นะคะ5เฮกตาร์ก็ประมาณ30ไร่สูงสุดแต่จะไม่สามารถตัดได้เกินนั้นได้นะคะอันนี้ก็เป็นภาพรวมว่าเราคงไม่ดูแค่การวางแผนการทำไม้เราจะไม่ดูแค่เงินเนาะว่าอันไหนถูกสุดนะคะหรืออันไหนทำแล้วได้ประสิทธิภาพสูงสุดแต่เราจะต้องดูปัจจัยหลายๆอย่างนี้ควบคู่กันไปด้วยค่ะ